เจอช่องผมครับวันนี้เจอหกสองมาแล้วครับ ปากกล้องครับปากกล้องครับถามหาแม่ไม้ครับกำลังเข้าบ้านได้ครับ
ไม้ลูกหนึ่ง
แม่ไม้ลูกหนึ่งครับ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายมาครับผมเลี้ยงรถไถใหม่ครับเนี่ย ตัดสดมานะครับรถคันนี้ ห่านยังมาเปลี่ยนเลยอย่างไรครับเนี่ย ดู คนมีตังค์เนี่ยกับมาแน่เกียรติครับนี่ครับ <laughs> เออเข้าหัวยิ้มยี่
เลือกไม่แม่
ยิ้มยี่ซ้อจะซ้อเมียผมคนแล้วมาเลยเนี่ยแม่แม่มาครับ
พอเข้ากับไข่ต้มสามหน่วยเนี่ยคนเดียว
เดี๋ยวจะลาบขมมากินครับวันนี้ไปซื้อลาบขมครับ ครับรถใหม่แง้มนะครับเนาะ ร้านป่ายครับเมื่อกี้มาไหนนี่ฮะ ครับเริ่มแล้ว ถอยจักมุมครับโอ้โหเข้าอย่างดีครับเนี่ย โอ้งามขนาด ถอยซ้ำครับที่มาเข้า เก็บเรียบร้อยครับตอนนี้ผมต้องกรอกคุณภาพ นี่ครับ ทำนาต้องยี่ครับกับรถไถครับจ้างครับผมต้องเก็บให้เขาเรียบร้อย เก็บเรียบร้อยงานผมมีโต๊ะครับผมมีโต๊ะงานครับ ต้องรีบถอนทุนครับรถใหม่ซื้อเงินสดมาครับเนี่ย ซื้อเงินสดมา นี่แกไปทำงาน บุกสมบัติมาครับถึงจะได้รถ ครับต้องฮักหน่อยครับรถใหม่ ไปแล้ว โอ้หายงามขนาดครับอีนะปั่นม่วนเลยครับ ถอยหลังเก็บใกล้ๆถอยหลังเก็บเดี๋ยวครับยันมาบ้าพลังเขาก็อยู่ปุ่นครับเนี่ย เราส่งปั๊บในปุ่นครับ อันนั้นจะมาบ้าพลังครับ เอากันนี้มาไถกันนี้ใหม่อยู่ครับยังบอกค่อยเก่งปั๊บเนี่ย เดี๋ยวจะไปสอนครับ เดี๋ยวยังบอกค่อยคล่อง โอ้กินดีกันนะครับ ขึ้นขนาดใหม่ทุกคันเลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นปีนี้ ยันมาเริ่มเหาะแล้วครับ มันนักชั่วโมงละสองหมื่นกว่าชั่วโมงแล้ว ครูนี่ยังมาถึงพันเลยครับห้าร้อยมาถึงเลยเนี่ย สี่พันมาทะลอกนะครับ ผมจ่ายบากล้องแล้วครับ แรกเอาห้าศูนย์ผมมือเอาครับ หกสองมันสบายกว่า คล่องตัวก็เยอะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะคนมันก็ชอบยันมา มันก็ชอบคูโบต้าครับ เอากันว่าไป ผมในคอแชมป์ครับ แชมป์กับคูโบต้าที่ผมชอบนะ ขับได้ทุกค่ายครับ เก็บมุมเก็บเองให้เรียบร้อย อีกา ไปแล้วครับ ลำนี้ก็เก็บแนวยาวแล้วนะครับ สบายสบายแล้วโอ้ถ่ายเมื่อกี้กำลังเหมาะครับสำหรับผมนะ กำลังเหมาะ แบบน้อยกับเก่งครับรถมันจะสอนเองครับ คนขับแบบไหนแบบไหน เก็บมุม ไปแล้วครับ เป็นนิ่มๆเลยครับ แม่ถ้าดึงผ่านสามให้ม้วนอยู่ครับหกสองนะผมดูแล้วนะน่าดูดีอยู่ครับ เห็นแล้ว สบายสบายเลยครับโอเคครับรถใหม่อย่างก็ดีเนาะสวัสดีครับฝากติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ